ขึ้นอย่างแน่นอนภายใน หนึ่งถึงสอง ปีต่อจากนี้ นอกจากนั้นตลาดน้ำตาลก็ถือเป็นตลาดเปิดกว้างสำหรับสินค้าเกษตรกรรมล่วงหน้า ซึ่งมีผู้ซื้อผู้ขายเข้ามาตลอดเวลา ชนิดไม่ต้องรอให้กัมพูชาสั่งซื้อ ก็สามารถส่งออกขายได้เป็นปกติอยู่แล้ว ทีนี้มาดูสินค้าการส่งออกกัมพูชามาไทย ซึ่งพบว่ามีมูลค่าเพียงปีละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท จะเห็นได้ชัดว่าเมื่อเทียบกับยอดส่งออกของไทย ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยกว่ามากจนน่าตกใจ เหมือนกับที่สมเด็จฮุนเซนพูดไว้ และถ้าลงไปดูประเภทสินค้าที่กัมพูชาส่งมาขายในไทย ซึ่งมีพืชผักผลไม้มากเป็นอันดับหนึ่ง ก็ย่อมเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วว่า การส่งออกพืชผักส่วนใหญ่นั้น มักจะนิยมค้าขายกับประเทศใกล้เคียง ด้วยสาเหตุเรื่องต้นทุนค่าขนส่งสินค้า และเพื่อเป็นการป้องกันการเน่าเสียของพืชผักไม่เพียงเท่านั้น พืชผักที่ส่งออกมายังไทย ก็เป็นผลิตผลจากเกษตรกร ซึ่งเป็นชนชั้นรากหญ้าของกัมพูชา ที่จะได้ใช้เงินจากการค้าขายในการนำไปหล่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลที่เราควรได้รับรู้ว่า สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดออกมาเป็นถ้อยคำที่มีความหมายอย่างไร และเป็นการแสดงออกถึงท่าทีที่เป็นอย่างนี้มาหลายครั้ง ในขณะที่ไทยเองกลับแสดงจุดยืนต่อการเคารพในกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศ และแสดงความเข้าอกเข้าใจอันดี ระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยและกัมพูชามาโดยตลอด
นะครับรัฐบาลก็ยังใช้แนวทางเดิมนะครับ ก็คือว่าเราก็จะดูในเรื่องของการไม่เกิดปัญหาความรุนแรง แล้วก็ไม่ให้กระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในบริเวณชายแดนอยู่แล้ว
อัญชุลีศิลปะนวกุล ทีมข่าวทีนิวส์ รายงาน
ถึงตรงนี้นะคะการอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็ความอบอ้อมอารีนั้นเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านที่มีพรมแดนใกล้ชิดติดกันนั้นพึงกระทำแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสมเด็จฮุนเซนนั้นมักแสดงท่าทีก้าวร้าวและมีการนำเอาประเด็นทางด้านการค้ามาข่มขู่ประเทศไทยโดยตลอด พี่น้องประชาชนคนไทยคงจะได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงกันไปตามที่สำนักข่าวทีนิวส์ได้นำเสนอแล้วนะคะและมาถึงตรงนี้ค่ะหลายคนคงจะสามารถพินิจพิจารณาได้แล้วนะคะว่าตกลงแล้วสมเด็จฮุนเซนนั้นเป็นคนเช่นไรกันแน่ ไม่เพียงแต่วาจาอันก้าวร้าวของสมเด็จฮุนเซนจะปราศจากข้อเท็จจริงทางเศรษฐกิจ และได้มีการจับกุมตัวในศิวรักษ์โชติพงศ์วิศวกรของบริษัท ซี เอ ที ในข้อหาจารกรรม ท่านผู้ชมต้องรู้นะคะว่าในประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งในภูมิภาคอินโดจีนนั้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเป็นนายฮุนเซนคนนี้นี่แหละ ที่พร้อมจะเปิดทางให้เวียดนามมาบุกยึดประเทศไทยหลังจากที่ยึดเขมรเรียบร้อยแล้ว เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เฮงสำรินและฮุนเซนได้ก่อตั้งแนวร่วมประชาชาติเพื่อกู้ชาติกัมพูชาขึ้นเพื่อปลดปล่อยกัมพูชาจากการปกครองของเขมรแดง เป็นที่รู้กันดีว่าเฮงสำรินและฮุนเซนรับข้อเสนอให้กองทัพเวียดนามเข้ามาช่วยปลดปล่อยเขมร วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพเวียดนามภายใต้การนำของคนเขมรอย่างฮุนเซนได้บุกยึดกรุงพนมเปญโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงลงไปได้ แม้จะสามารถยุติการปกครองอันโหดร้ายเขมรแดงลงไปได้แต่ฮุนเซนซึ่งได้ดิบได้ดีขึ้นมาเพราะการนี้ ก็ถูกครหาว่าเป็นแค่เพียงหุ่นเชิดของเวียดนาม ด้วยเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้จนถึงปัจจุบันนายฮุนเซนจึงไม่กล้ากล้าวใส่เวียดนาม กองทัพเวียดนามที่มีกำลังพลนับแสนในเขมรในตอนนั้นคือผู้ร้ายที่รุกรานประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา แต่เรื่องไม่จบลงแค่นั้นมีความตระหนกว่าเวียดนามกำลังชายตามมาทางประเทศไทยเป็นเป้าหมายต่อไป โดยมีข่าวว่าในพลเวียดนามคนหนึ่งประกาศว่ากองทัพรถถังของเวียดนามสามารถบุกยึดกรุงเทพภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ท่านผู้ชมที่มีอายุอานามสัก ห้าสิบ ปีนะนะคะคงจะจำกันได้ค่ะว่ามีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งค่ะที่ทำให้หลายคนนั้นตื่นกลัวกันมากนั่นก็คือข่าวของกองทัพเวียดนามที่จะบุกเข้ามาในประเทศไทยหลังจากที่ยึดครองกัมพูชาได้แล้วก็ข่าวข่าวนี้เนี่ยนะคะก็เป็นข่าวที่ใหญ่โตกันเลยทีเดียวในยุคนั้นไม่แพ้ข่าวคราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในยุคนี้ค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วยวนก็ไม่ได้บุกไทยเพราะจู่ๆจีนก็เปิดสงครามสั่งสอนเวียดนามทำให้เวียดนามต้องถอนกำลังจากชายแดนไทยกลับไปยังจีนในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือหลังจากยึดเขมรได้แค่เพียงเดือนกว่าๆไทยเรารอดพ้นสงครามครั้งนั้นมาได้ด้วยสองสาเหตุที่น้อยคนจะล่วงรู้สาเหตุแรกก็คือปฏิบัติการลับของนายทหารชุดหนึ่งที่ถูกส่งเข้าไปเจรจากับทางการจีนขอให้เปิดสงครามสอนเวียดนามในหนังสือถกขแมแลเขมรของรุ่งมณีเมฆโสพลกล่าวถึงคณะทูตลับที่ประกอบด้วยนายทหารสามคนคือพลโทผินเกษรพันเอกพัฒน์อัคนิบุตรและพันเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งชื่อหลังนี้คงจะคุ้นเคยและไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นใคร นายทหารทั้งสามได้ยื่นใบลาไปทัศนศึกษาที่จีนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ในความเป็นจริงก็คือทั้งสามเป็นคณะทูตลับที่เดินทางเข้าไปเจรจากับนายเติ้งเสี่ยวผิงเพื่อให้จีนนั้นเปิดแนวรบกับเวียดนามแลกกับที่ไทยในขณะนั้นจะให้ความช่วยเหลือกับเขมรแดงอย่างลับๆซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนที่ชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่วางแผนและลงมือปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอด ดังนั้นหากนายฮุนเซนจะมากล่าวใส่ไทย กล่าวหาว่าไทยอยู่เบื้องหลังให้ความสนับสนุนเขมรแดง คนที่นายฮุนเซนน่าจะไปกล่าวใส่ น่าจะเป็นพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งรู้ตื้นลึกหนาบางในเรื่องนี้มากกว่าใครอื่น และก็ให้ชวนสงสัยอย่างยิ่งว่า พลเอกชวลิต ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสร้างวีรกรรมช่วยชาติให้รอดพ้นสงครามไทยกับเวียดนามมาได้นั้น วันนี้มีอะไรดลจิตดลใจ ให้ไปผูกสมัครรักใคร่กับนายฮุนเซน คนที่เห็นดีเห็นงามให้เขมรเป็นฐานที่มั่นของเวียดนาม เพื่อที่จะบุกยึดประเทศไทย ส่วนอีกสาเหตุที่ต้องบอกว่าน้อยคนจริงๆ ที่รู้ก็คือ ตอนนั้นข้อเสนอแบบเดียวกันกับที่นายฮุนยอมรับ คือเวียดนามจะส่งกองกำลังเข้ามาปลดปล่อยประเทศไทย ถูกหยิบยื่นให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ด้วยผ่านทางพรรคลาว ข้อเสนอที่ว่านี้เป็นเรื่องลับมาก และเป็นที่ล่วงรู้กันเฉพาะในหมู่ผู้อาวุโสในพคท.เท่านั้น ถ้าหากตอนนั้นศูนย์การนำของพคท.มีความคิดแบบนายฮุนเซน คือเห็นดีเห็นงามกับการใช้กองกำลังต่างชาติ เข้ามาปลดปล่อยประเทศตัวเอง กองทหารเวียดนามนับแสนในเขมร ก็พร้อมที่จะบุกประชิดพรมแดน เปิดศึกบุกไทยทันที ถึงวันนี้เราคงจินตนาการไม่ได้ว่าประเทศไทยจะเป็นเช่นไร ซึ่งเรื่องนี้เราต้องคารวะในอุดมการณ์อันมั่นคงและเด็ดเดี่ยว ของผู้อาวุโสในพคท.ที่มีเอาด้วยกับข้อเสนอดังกล่าว ดังที่ปรากฏในหนังสือหลัง หก ตุลา ระบุถึงคำพูดของชวลิตทับขวา หรือลุงวัฒนาที่กล่าวเอาไว้ว่า เราคัดค้านความคิดนี้อย่างเด็ดเดี่ยว และเสนอให้ยุติการส่งคนเข้าไปศึกษาลาวและเวียดนาม แม้ว่าการตัดสินใจดังกล่าวจะส่งผลให้พคท.ต้องสูญเสียแนวร่วมกับลาว เวียดนาม รวมไปถึงกัมพูชา ถูกโดดเดี่ยวจากจีน และต้องพ่ายแพ้การต่อสู้ปฏิวัติไปในที่สุด
หากโลกนี้คือละคร ละครบางเรื่องมันก็ช่างตลกร้ายสิ้นดีนะคะ หากตอนนั้นผู้อาวุโสในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย คิดไปในทางตรงกันข้าม ก็เป็นไปได้ค่ะ ที่วันนี้พวกเขาเหล่านั้นอาจจะมีสถานะได้ดิบได้ดี ไม่ต่างจากนายฮุนเซน แทนที่จะต้องอยู่อย่างผู้ปราชัยที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เพราะบุคคลเหล่านี้ยังเห็นแก่ประเทศชาติและอุดมการณ์มากกว่าชัยชนะของตัวเอง ไม่ยอมขายชาติและปฏิบัติตามคำบงการของใคร ชาติประเทศจึงอยู่รอดปลอดภัยมาได้ ในทางกลับกัน ทำไมคนที่เคยทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองมานับครั้งไม่ถ้วน อย่างพลเอกชวลิต จึงลืมบทตอนประวัติศาสตร์ที่ตนเคยเป็นพระเอก แล้วหันไปยืนอยู่ฝั่งเดียวกับนายฮุนเซน คนที่ครั้งหนึ่งพร้อมที่จะเปิดทางให้เวียดนามมาบุกยึดไทย ก็ไม่รู้นะคะว่าพลเอกชวลิตผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีอยู่แก่ใจ จะเคยได้บอกเล่าให้พันตำรวจโททักษิณรับรู้หรือเปล่า เพื่อที่จะได้คิดใคร่ครวญทบทวนว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่ทำให้นายฮุนเซนผู้ที่เคยคิดบุกยึดไทยเมื่อ สามสิบ ปีก่อน พลัดพรากจากกันไปนานเมื่อคนในตระกูลเดียวกันกลับมาพบกันทีมคำอำพรางก็ขออวยพรให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดนะคะ
นี่คือสถาน
ฮุนเซน
แห่งบ้านทรายทองที่ฉัน
ฮุนศิล ฮุนซาย
มา
เมื่อตระกูลฮุนได้มาพบกัน
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม